คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ห้าจุดสอง เพราะว่าคลิปที่แล้ว ยาวเกินไป อ่า พี่ก็เลยตัดเป็นคลิป ห้าจุดสอง เนาะ ยังไม่เป็นคลิปที่หกนะ ห้าจุดสอง เนี่ยมันจะเป็น คลิปโจทย์ คลิปโจทย์ จาก ห้าจุดห้าจุดหนึ่ง ก็คือความเป็นกรดเบส ทีนี้พี่จะสรุปให้เราฟังก่อน ถ้าเป็นคาร์บอกซิลิกเป็นกรด เป็นกรดที่สามารถทำปฏิกิริยากับเบสได้ทุกชนิด เช่น Na เป็นเบสแก่มากทำปฏิกิริยาได้ โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ธรรมดาทำปฏิกิริยาได้ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็นเบสอ่อนทำปฏิกิริยาได้ครับอ่าก็จะเกิดฟองแก๊สละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เกิดเป็นฟองแก๊สอ่าไปดูเอา ทีนี้ฟีนอลฟีนอลเป็นกรดอ่อน สามารถทำปฏิกิริยากันได้แบบเบสแก่มากกับเบสแก่เท่านั้น เบสอ่อนเกิดปฏิกิริยาไม่ได้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เป็นกรดที่อ่อนมาก เพราะฉะนั้นมันจะเกิดปฏิกิริยากับเบสที่แก่มากอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น คิดง่ายๆคาร์บอกทำปฏิกิริยาสามตัวเลย ฟีนอลลองมาเหลือแค่สองตัว แอลกอฮอล์กระจอกสุดทำปฏิกิริยาได้แค่ตัวเดียวเนาะทำไมมันถึงเป็นกรดอ่อนมากรู้ปะเพราะเรากินเหล้าแล้วเราไม่รู้สึกแสบท้อง โอเคปะถ้าสมมุติว่าเรากินกลับไปนะเออแสดงว่าแอลกอฮอล์จริงๆกินได้เออ นั่นแหละ อ่ะทีนี้ นี่คือโจทย์ของแนวของม.ปลายและมหาลัยเลยนะ อ่ะเขาถามว่า เขาถามว่าเอ่อสาร X กับ Y อ่ะคือสารอะไร แล้วเขาก็ให้คุณสมบัติมาว่า X เนี่ยทำปฏิกิริยากับโซเดียมเนี่ยเกิดแก๊ส Y ก็ทำปฏิกิริยากับโซเดียมเกิดแก๊ส แล้วก็ถ้าเป็นโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต X ไม่เกิดปฏิกิริยา แต่ Y เนี่ยเกิดแก๊ส แต่ถ้าเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ X ไม่เกิดปฏิกิริยา แต่ว่า Y เนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะทีนี้เราก็ต้องคิดว่ามีสาม choice ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ คาร์บอกซิลิก ฟีนอล แล้วก็แอลกอฮอล์อ่าทำปฏิกิริยาหมดทำปฏิกิริยาสองอันทำปฏิกิริยาอันเดียว เพราะฉะนั้น X คืออะไร X ทำปฏิกิริยาแค่อันเดียวเป็นไรครับ ตอบ X เป็น แอลกอฮอล์ เพราะว่าเป็นกรดอ่อนมาก มันก็เลยทำปฏิกิริยากับ เบสแก่มาก เช่น Na ก็คือ อาร์ โอ เอช บวก Na มันก็จะกลายเป็น อาร์ โอ ลบ Na บวก บวกกับหนึ่งส่วนสองแก๊สไฮโดรเจน นี่ไง เป็นสมการเดียวที่เกิดปฏิกิริยา เห็นไหมอ่ะแล้ว Y คืออะไร Y เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาหมดไหม เกิดหมด แสดงว่า Y เป็นใคร Y ก็คือคาร์บอกซิลิก แอซิด ตัวนี้เป็นกรด จริงๆมันเป็นกรดที่แก่มากกว่าแอลกอฮอล์อ่ะเออมันก็เลยทำปฏิกิริยา กับเบสทุกชนิด อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็คือเกิดปฏิกิริยาได้ทั้ง Na เกิดปฏิกิริยาทั้ง Na โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตที่เป็นเบสอ่อน แล้วก็โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เป็นเบสแก่เนาะก็คือดังสมการนี้เลย เกิดเลยทั้งสามอันหนึ่งสองสามเกิดหมดเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเป็นคาร์บอก โอเคไหมครับ X เป็นแอลกอฮอล์ Y เป็นคาร์บอกเนาะไปต่อ แล้วอ่ะอีกข้อหนึ่งเขาก็ให้คุณสมบัติมาอ่าสี่ข้อ A B C D สารทั้งสี่ตัวนี้เป็นสารประกอบประเภทใด มีแอลคีน แอลกอฮอล์ คาร์บอก แล้วก็เอเตอร์นะก็มีคุณสมบัติให้ดังต่อไปนี้ A ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด B ตึ๊ดตึ๊ด C ตึ๊ดตึ๊ด D ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ รู้จักก่อน D เป็นตัวเดียวที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสนะ เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีแดง การที่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสเป็นสีแดงแสดงว่าเป็นใคร เป็นกรด ซึ่งต้องเป็นกรดที่มีความแก่ระดับหนึ่งด้วย เออ ไม่ใช่กรดอ่อนแบบแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสเนาะ เพราะฉะนั้นกรดมีอยู่ตัวเดียวคือใคร คาร์บอกซิลิก เพราะฉะนั้น D คือคาร์บอก อ่ะหายไปแล้วนะ ทีนี้เขาบอกว่าทำปฏิกิริยากับ Na มีคนนึงทำปฏิกิริยากับ Na คือใคร จริงๆมีสองตัวใช่ไหม คาร์บอกก็ทำปฏิกิริยากับ Na อ่าแต่ว่า ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสแต่ทำปฏิกิริยากับ Na Na เนี่ยเป็นเบสอะไรนะ เบสแก่มาก มีสารตัวหนึ่งทำปฏิกิริยากับ Na อย่างเดียว สารตัวนั้นคืออะไร คนอื่นไม่ทำปฏิกิริยา จำได้ไหมเปิดให้ดู ใครครับทำปฏิกิริยากับ Na อย่างเดียว ก็คือ แอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นข้อ B คือแอลกอฮอล์ เห็นไหม B คือแอลกอฮอล์ อ้าวพี่ภู เหลือหนึ่งกับเหลือสี่อ่ะทำไงอ่ะอ่ะรู้อีกอย่างหนึ่ง แอลคีนเนี่ยมันเป็นพันธะคู่ใช่ไหม พันธะคู่การที่มันเป็นพันธะคู่เนี่ยแสดงว่ามันไม่อิ่มตัว ไม่อิ่มตัวพอมันไม่อิ่มตัวมันเลยเกิดปฏิกิริยา ฟอก จาง สี โบรมีน ที่มืด ได้บวกกับที่สว่าง เกิดได้ทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นมันมีตัวหนึ่งที่เกิดปฏิกิริยาฟอกจางสีกับโบรมีนได้ ตัวไหนเอ่ย ข้อ C ไหม เปลี่ยนเป็น ไม่มีสี ฟอกจางสีก็คือจากตอนแรกเป็นสีน้ำตาล สุดท้ายเปลี่ยนเป็นใสไม่มีสี อย่างนั้นเรียกปฏิกิริยาฟอกจางสีเนาะ เพราะฉะนั้น ข้อ C ก็คือเป็นแอลคลีนครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออะไร ตัวนี้คือแอลคีนนะ ตัวสุดท้ายก็คือเอสเตอร์ครับ เอสเตอร์คือตัวอะไร ตัว A เนาะ โอเคไหมครับ ก็ จบคลิป ห้าจุดสอง ไปอย่างรวดเร็วเนาะ โอเคไหมครับ ก็ ชอบก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน แล้วก็ไปติดตามพี่ภูที่เพจพี่ภู Perfect Organic ติวเคมีอินทรีย์ระดับมหาลัย ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เออ